สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒ ศิริเจริญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลี อัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา วะอันตะตัจอะลุลฮัซนะอิซาชิตะซะฮลา อัลลอฮุมะซะฮิลอุมูรนา วะชเราะห์ซุดูรนา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้จงประสบแด่ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เรากลับมาพบกันนะครับ ในการเรียนรู้ ในหลักการอิสลามของเรา ซึ่ง การที่ เราเรียนรู้ในเรื่องราวศาสนานั้นพี่น้องจำไว้เลยว่า เป็นสิ่งเดียวที่จะนำพาเราไปสู่เส้นทางที่จะ ไปสวรรค์ขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเรียนรู้ เรียนแล้วนำความรู้ที่เราได้มาปฏิบัติ และ เป็นสิ่งที่ จะทำให้เป็นประโยชน์นะครับกับตัวของเราเอง และถ้าหากว่าเราเรียนรู้ แล้วนำความรู้นั้นมาบอกมาสอน กับคนอื่น เราก็จะได้ ผลบุญเป็นจาริยะห์ เป็นซอดากอฮ์จาริยะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนบีได้บอกว่า บัลลิกูอันนีวะลาอายะห์ จงนำไปเผยแพร่จากฉันสิ วะลาอายะห์ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่อายะห์เดียวก็ตามแต่ เรานำความรู้ จากที่เราได้เรียนรู้เพียงหนึ่งอายะห์ หรือหนึ่งหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกต่อไปสอนต่อคนที่ไม่รู้เนี่ยพี่น้อง เราได้ผลบุญเป็นซอดากอฮ์จาริยะห์ อุลามะในสมัยก่อนเขา เสียสละเวลาในการที่เขานั้นจะเรียนรู้ในเรื่องราวศาสนาเสียสละเวลาของเขา ในการที่เขานั้นจะ เขียนตำรับตำราเพื่อให้คนในยุคหลังๆเนี่ยได้ศึกษาได้ค้นคว้าเพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อความรู้ของเขาจะได้เป็นประโยชน์กับคนในยุคหลังๆซึ่ง เขาให้ความสำคัญกับหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซามาตัลอินซานุอินกอตะอะอามัลุฮูอิลลามินซะลาซินเมื่อมนุษย์คนหนึ่งคนใดเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอามัลของเขาจะถูกตัดขาดไป อิลลามินซะลาซินยกเว้นสามประการด้วยกันหนึ่งซอดะกอตินจาริยะห์ ซอดะกอฮ์จาริยะห์ ทานการทำซอดะกอฮ์ที่เป็นทานไหลริน การบริจาคเพื่อสร้างมัสยิดบริจาคเพื่อสร้างโรงเรียนอะไรที่เป็นสาธารณกุศล อะไรที่เป็น คนเราทำไปแล้วคนอื่นมาใช้ประโยชน์นั่นเรียกว่าซอดะกอฮ์จาริยะห์ เราทำแล้วเราได้ผลบุญ นะครับคนอื่นที่มาใช้ประโยชน์ในสิ่งที่เราทำ กี่คนที่มาใช้เราจะได้ผลบุญ ตามที่คนเข้ามาใช้ประโยชน์ สอง วะลาดินซอลิฮินยะดอูละ ลูกที่ดีที่ขอดุอาให้กับพ่อแม่ งั้น คนที่มีลูกพี่น้องถามว่าเรามีลูกที่ดีแล้วแล้วลูกเราขอดุอาให้เราเนี่ยเราก็จะได้อานิสงส์ จะได้ภาคผลจากความดีที่ลูกของเราเนี่ยปฏิบัติด้วย แต่ถ้าหากว่าเราได้มีลูกหลานแต่หากแต่ลูกเราเนี่ยไม่เคยขอดุอาให้เราเลยอันนี้เนี่ยเราต้องมองย้อนกลับมาดูว่าเราเนี่ยได้ส่งลูกลูกของเรา เรียนศาสนาหรือเปล่าหรือเราสอนเขาเหล่านั้นเนี่ย ให้ รู้เรื่องราวศาสนาหรือเปล่า นะงั้นการขอดุอาของลูกหลานเราหรือการทำความดีของลูกหลานเราเนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่คนที่เป็นผู้ปกครองก็จะได้รับผลบุญตามไปด้วย เราอย่าลืมนะครับพี่น้อง เรามาในดุนยานี้เนี่ยเรามาเพื่อที่จะมาทำอามัลอิบาดะห์ มาเตรียมเสบียงเพื่อไปสู่อาคิเราะห์ ผมจะเล่าอย่างนี้นะครับ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยในวันที่ท่านป่วยหนัก วันที่ท่านป่วยก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ร้องไห้ มี คนหนึ่งถามท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่า มายุบกีกะยาอะบาฮุรอยเราะห์ อะไรที่ทำให้ท่านร้องไห้ล่ะยาอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์ตอบกับซอฮาบะห์ท่านนี้ว่า อานะอับกี ที่ฉันร้องไห้เนี่ย ลาอับกีลีดุนยากุมฮาซิฮี ฉันไม่ได้ร้องไห้เนื่องจากว่าฉันจะตายจากโลกดุนยานี้ไป แต่ที่ฉันร้องไห้เนี่ยอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าวะลากินอับกี ลิบุอดีซะฟารีวะกิลละติซาดี แต่ที่ฉันร้องไห้เนี่ยฉันร้องไห้เนื่องจากว่าฉันกำลังจะเดินทางไกล เดินทางสู่โลกอาคิเราะห์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ยาวไกล วะกิลละติซาดีแล้วก็ ฉันเนี่ยเตรียมเสบียงไปน้อยเหลือเกิน พี่น้องลองอบูฮุรอยเราะห์เป็นซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษมากที่สุดยังร้องไห้เนื่องจากบอกว่าตัวเองเนี่ยมีเสบียงที่เตรียมไปสู่อาคิเราะห์เนี่ยน้อยมากเหลือเกินแล้วถ้าเทียบกับเราล่ะพี่น้อง นะครับ ถ้าเทียบกับเราเนี่ยเทียบกันไม่ได้อบูฮุรอยเราะห์ยังร้องไห้เนื่องจากว่าจะเดินทางสู่อาคิเราะห์เป็นเส้นทางที่ยาวไกลวะกิลละติซาดีแล้วก็อบูฮุรอยเราะห์ยังบอกอีกว่า ฉันเนี่ยเตรียมเสบียงไปน้อยเหลือเกินเสบียงแห่งความดีนะพี่น้อง ขนาดซอฮาบะห์ที่อยู่คุกคีใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความดีน้อยถึงกับร้องไห้ แล้วอบูฮุรอยเราะห์ยังบอกอีกว่า และเส้นทางที่ฉันกำลังจะไปเนี่ย เป็นเส้นทางซึ่งที่จะมีสวรรค์และนรกอยู่ข้างหน้าฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะถูกนำไปสวรรค์หรือนำไปนรก ร้องไห้ ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่าน เราเนี่ยนะครับ ควรที่จะไต่ตองควรที่จะคิด ว่า ความดีกับความชั่วของเราเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากัน นะให้เราเนี่ยนะครับ เตรียมตะเตรียมเสบียงของเราให้มากที่สุด และวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะคุยกันก็คืออะดาบุนนิซอม มารยาท ของการมีระเบียบ คนทุกคนเนี่ยจะต้องมีระเบียบ จะต้องมีการจัดการวางแผนให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นระเบียบในเรื่องการทำอามัลอิบาดะห์ หรือการมีระเบียบ ใน การปฏิบัติ ในโลกดุนยาของเรา การปฏิบัติงานของเราทุกอย่างทั้งหลายทั้งมวลนั้นจะต้องมีระเบียบนะครับ ถ้าหากว่าเราจัดการระบบระเบียบไม่ได้ชีวิตเราก็สเปะสปะ นะ งั้นเราทุกคนนั้นจะต้อง จัดการระบบระเบียบในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องลองมองดูซิว่า วันหนึ่งเนี่ยเราจะวางระบบอย่างไรในการทำอามัลอิบาดะห์ของเราในหนึ่งวันเราจะทำงานของเราอย่างไร องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ไม่ได้บอกว่าให้เราละทิ้งงานดุนยาเอาเฉพาะงานอาคิเราะห์ไม่ใช่ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอน สอนให้เราแสวงหาริสกีในโลกดุนยาพร้อมกับมีการตะวักกัลอะลัลลอฮ์มีการมอบหมายต่อพระองค์ นะ ดังที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานที่ว่าวะบตากีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์ และท่านจงแสวงหาสิ่งซึ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกท่าน ที่จะเป็นเสบียงให้กับพวกท่านสู่โลกอาคิเราะห์ วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา และพวกท่านทั้งหลายก็จงอย่าลืมนะครับส่วนที่เป็นส่วนของพวกท่านในโลกดุนยาไม่ว่าจะเป็นสิ่งเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินต่างๆเหล่านี้อัลลอฮ์บอกว่า พวกท่านก็แสวงหาได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เรา ควรที่จะ จัดระเบียบ จัดการให้ดีนะครับกับเรื่องที่เป็นอามัลอิบาดะห์จัดการกับเรื่องที่ เอ่อเป็นงานในด้านสังคมของเรางาน ที่เป็นโลกดุนยาของเราเราก็ต้อง จัดการให้ดี พี่น้องรู้ไหมว่า องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พระองค์เนี่ย สอนให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รู้จักการวางแผน งั้นอิสลามของเราเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผน ในตอนที่พระองค์ได้ให้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์เนี่ยนะครับพี่น้อง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ท่านนบี มอบหมายให้ท่านอาลีเนี่ยมานอนแทนที่ท่านนบี ให้ท่านนบี วางแผน จ้างคนนำทางเพื่อนำท่านนบีไปนครมะดีนะห์อย่างปลอดภัยนบีเนี่ยวางแผนทุกอย่าง นะ งั้น ทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนนะครับ ทีนี้ เมื่อ เรามาอยู่ในสังคม เรามาอยู่ ในหมู่ญะมาอะห์ของเราเนี่ยนะครับเรา เราก็จะต้องทำตามระบบระเบียบ เราจะต้องทำตามนิซอมของเราทั้งหมดเลย การวางระบบระเบียบเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี และ เมื่อมีระบบมีระเบียบถือว่าเป็นเงื่อนไขที่เราเนี่ยได้ตกลงกันเอาไว้ ดังนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามระเบียบที่ ถูกวางเอาไว้ไม่ว่าระเบียบนั้นจะ ถูกวางในด้าน ที่ทำงานของเราก็ดีหรือในด้านสังคมของเราหรือมัสยิดหรือที่ไหนก็ตามที่มีการวางระบบระเบียบเราจะต้องปฏิบัติตาม เพราะ ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามแล้วเนี่ยเราอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการเป็น อาดาวะห์เป็นศัตรูซึ่งกันและกันก็ได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนบีเนี่ย ได้กล่าวว่าอย่างนี้ อินนามาจุอิลัลอิมามุลิยุตัมมะบิฮิฟะลาตัคตะลิฟูอะลัยฮิ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงแล้ว อิหม่ามเนี่ยได้ถูกทำให้เป็นผู้นำ ลิยุตัมมะบิฮิเพื่อที่จะให้ เขาเนี่ยเป็นผู้นำ ฟะลาตัคตะลิฟูอะลัยฮิ ดังนั้นพวกท่านจงอย่าขัดแย้งกับผู้นำของพวกท่านนบีบอก เมื่อมีผู้นำมาวางระบบมาเราก็ต้องทำตามผู้นำของเราอย่าไปขัดแย้ง ฟะอิซารอกะอะฟัรกะอูเมื่ออิหม่าม อันนี้พูดถึงในกรณีละหมาดถ้าหากว่าอิหม่ามรุกัวเราก็รุกัวพร้อมกับอิหม่าม นะครับ ดังนั้น อย่า อย่าขัดแย้งอิหม่าม นะอย่าทำในสิ่งที่มันสวนทางกับอิหม่ามเป็นสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าฟาลาตัคติลิฟู ดังนั้น พวกท่านจงอย่าขัดแย้งกับอิหม่ามของพวกท่าน หนึ่งในมารยาท ของการวางระบบระเบียบ ก็คือว่า ไอยุรัต ติบัลอินซานุจามีอะอุมูริฮีวะยุกัดดิมัลอะฮัมมะฟัลอะฟัลมุฮิม หนึ่งในมารยาทที่เรานั้นจะมี การทำตามระบบก็คือ มนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยจะต้อง ทำ อย่างเป็นระเบียบ จะต้องวางงานของเขาเนี่ยอย่างเป็น ระบบระเบียบ เราจะต้องรู้ว่าวะยุกัดดิมุอัลอะฮัมฟัลมุฮิมเราจะต้องรู้ว่าอะไรที่มันสำคัญกว่าและอะไรที่มันสำคัญรองลงมาเราจะต้องทำในเรื่องที่มันมีความสำคัญมากกว่าก่อน นะครับ วะยุรัตติบุเอารอกะฮูวะมะวะ มะลัฟฟาตะฮู และจะต้องเราจะต้องจัดระเบียบ ต่างว่าเราอยู่ที่ทำงานเนี่ยอิสลามเนี่ยสอนนะพี่น้อง ไม่ว่าเราจะอยู่ทำงานที่เป็นบริษัทก็ดีถ้าว่าอยู่ทำงานบริษัทเราก็ หรือสถานที่ทำงานที่เป็นออฟฟิศที่ไหนก็ตามแต่ หลักการอิสลามบอกว่าให้เราเนี่ยจัดวางระเบียบเอกสารของเราให้ดี นะ เพื่อที่เราเนี่ยจะเวลาเราจะค้นคว้าเรื่องหนึ่งเรื่องใดเราจะได้กลับไปดูได้อย่างง่ายดาย นะครับเราควรให้ความสำคัญในเรื่องการวางระเบียบ วะยุรัตติบะวะยุรัตติบุลิบาซะฮูบิฮัยซุยัซฮารบิมัซฮาริบิมัซฮารินฮะซัน และเรานั้นจะต้องจัดระ ระเบียบ เสื้อผ้าของเราให้ดี นะ ไม่ใช่ว่าเราซักเสื้อผ้ามาแล้วเสื้อผ้ามันกลับอยู่ยังไงให้ก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละ เรากลับให้มันดูเรียบร้อยว่าตรงไหนเพื่อที่เราจะได้มองเห็นชัดๆนะ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่อิสลามของเราเนี่ยนะครับ ได้ ได้สอนเอาไว้ นะได้สอนเอาไว้ดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่า วะอิซากุนตะฟีฮิมฟะอะกัมตะละฮุมุสศอลาต อัลลอฮฺบอกว่าถ้าหากว่า ท่าน อยู่กับ พวกเขากลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเนี่ยฟะอะกัมตะละฮุมุสศอลาตะ ดังนั้น พวกท่านจงดำรงละหมาดกับพวกเขา ฟันตะกุมตออิฟะตุมมินฮุมมะอะกะ และ ท่านจงให้พวกเขาเนี่ย เป็นกลุ่มหนึ่งจากพวกท่านให้ได้ หมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่า เวลาเราจะอยู่ตรงไหนกับใครเนี่ยเราก็ ควรที่จะอยู่เป็นกลุ่มคณะทำตามระบบที่ เขาวางเอาไว้ เพื่อที่เรานั้นจะไปด้วยกันได้การที่เราทำตามในสิ่งที่ แตกแถวหรือเราแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาจะละหมาดแม้กระทั่งละหมาดนะครับพี่น้องนบีเนี่ยเวลานบี นำละหมาดนบีจะหันมามองมองบรรดาซอฮาบะห์ ก่อนที่จะตักบีรตุลอิหรอมนบีสั่งจัดแถวเลยว่าอิสตาวู พวกท่านจง ทำให้เท่ากัน ให้แถวของพวกท่านเนี่ยเท่ากันอิสตาวู ให้เท่ากัน วะลาตัคตะลิฟู จงอย่าเหลื่อมล้ำกัน ยืนเนี่ยยืนให้เท่ากันเรากำลังจะเข้าเฝ้าองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ยืนให้เท่ากันฟะตัคตะลิฟูกุลูบุกุม ถ้าหากว่าพวกท่าน มีการขัดแย้งกันยืนกันไม่เท่ากันเนี่ย จะทำให้หัวใจของพวกท่าน ขัดแย้งซึ่งกันและกันนบีเนี่ยสั่ง นะครับ สั่งเอาไว้ นะให้เราเนี่ยมีการวางจัดระเบียบให้ดี นะครับ เพื่อที่ เราท่านทั้งหลายนั้น จะได้ เป็นบุคคลซึ่งที่มีความเรียบร้อย อิสลามเนี่ยสอนทุกอย่าง สอนแม้กระทั่งว่า ให้เรานั้นเนี่ย วางแผนในงานของเราไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานดุนยาหรืองานอาคิเราะห์ก็ตามแต่ ให้เรา เอ่อ จัดวางระบบระเบียบให้ดีเพราะอะไรรู้ไหมฟะอินนัลลอฮะญะมีลุนยุฮิบบุลญะมาล อัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ที่สวยงาม ญะมีลนะครับยุฮิบบุลญะมาลอัลลอฮ์รัก และอัลลอฮ์ชอบสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามวะยุรัตติบุหะดีซะฮูบิไฮซุ บิไฮซุยัฟฮะ ยัฟฮะมุกอลุฮุม และ เวลาเราจะพูดอะไรกับใครเราก็ควรที่จะเรียบเรียงคำพูดของเราให้ดี นะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้าใจคำพูดของเรานะครับ แล้วพี่น้องรู้ไหมว่าวะดีนุลอิสลาม ดีนุนิซอมินวะตัรตีบิน ศาสนาอิสลามของเราเนี่ยนะ เป็นศาสนาที่ มีระเบียบ วะตัรตีบและเป็นศาสนาที่มีความเรียบร้อย ยัมกุตุลฟาวดอวัลอิฮมานวัตตัฟรีต และศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาซึ่งที่ไม่ชอบในสิ่งซึ่งที่มันไร้สาระ ไม่ชอบในสิ่งที่เป็นการละเล่น ไม่ชอบในสิ่งที่เป็นการเอ่อ รีบเร่ง เราจะต้องรู้จัก มีการเตรียมตัวในทุกเรื่อง ไม่ว่า จะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แม้กระทั่งนะครับ วะวะยะฮุซซูอะลันนิซอมและอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ส่งเสริมในเรื่องให้การมีการจัดระบบระเบียบ อุนซุรอุลามะบอกว่าอุนซุรอิลันมุสลิมีนะฟีศอลาติฮิม ให้เราดู พี่น้องมุสลิมของเรานะครับเวลา ละหมาดเนี่ย อิหม่ามทำอะไรเราต้องทำตามเหมือนอย่างนั้นเลย เหมือนกัน ในระบบระเบียบที่วางมาไม่ว่าจะเป็น โรงงานก็ดีหรือใน กลุ่มชุมชนเราก็ดีถ้าหากว่ามีการวางนิซอมมามีวางระบบระเบียบมา แปลว่าเรานั้นจะต้องทำตามในสิ่งที่เราเนี่ยได้ตกลงกันเอาไว้เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลมุสลิมูนะอะลาชูรูติฮิมบรรดามุสลิมนั้นเขาจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งซึ่งที่เขาได้ตกลงและวางกันเอามาไว้ นะ เวลาให้มีการประชุมกัน เวลาให้มีการตกลงกันคุยกันเรื่องหนึ่งเรื่องใดเราก็เข้าไปประชุมกับเขาไปแสดงความคิดกัน เมื่อได้มติที่ตกลงกันมาแล้วเราก็ต้องทำตามในสิ่งที่ตกลงกันมา แต่ถ้าหากว่า เรา ไม่เข้าไปร่วมฟังเขาเมื่อเขาตกลงกันมาแล้วเราจะมาค้านอย่างนี้เนี่ยพี่น้องเราควรที่จะพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้เราทั้งหลายนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องการมีระบบระเบียบในหลักการอิสลามของเรานะครับก็อยากจะฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ดาวุด ศิริเจริญ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน